สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับเบสนะคะ Nisha's Memoir นะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เรามาเจอกันในรูปแบบวิดีโอนะคะตื่นเต้นมากเพราะวันนี้คือสิ่งที่เราอยากทำมานานแสนนานแล้วนะคะแล้วมันก็ ประจวบเหมาะกับเวลาเนอะว่าตอนนี้เราก็เปิดเพจมาได้ระดับหนึ่งแล้วก็เราอยากทำ สิ่งนี้ ก็เลยวันนี้มาเจอคุณผู้ชมครั้งแรกนะคะวันนี้เราก็เลยมาเปิดกันด้วยสิ่งที่มันพิเศษและ limited มากๆที่เราเพิ่งได้มาตั้งแต่ช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะคะก็จะเป็นน้ำหอมจาก Maison Christian Dior นะคะที่มาในกล่องลวดลาย limited แบบนี้นะคะซึ่งลายนี้เขาชื่อว่าลาย Toile de Jouy นะคะอันนี้ถ้าเกิดออกเสียงผิดต้องขออภัยนะคะคุณผู้ชม แต่คิดว่าน่าจะใกล้เคียงใกล้เคียงเนอะยังไงถ้าเกิดออกเสียงผิดก็มาบอกกันได้นะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมติดตาม Dior ค่ะลายอันเนี้ยคือตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเขาก็จะเป็นลายปริ้นที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นทั้งกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้า accessory ทุกๆอย่างของ Dior นะคะ มันเป็นลายที่เขาได้รับ inspiration มาจาก สิงสาราสัตว์ในป่านะคะลายมันก็จะมีความมีน้องสิงโต ที่กำลังตะปบงูอยู่มีเสือมีสปีชีส์ลิง something อยู่ในป่านะคะ โดยใน ลายของ Maison Christian Dior ค่ะเขาผลิต กล่องออกมาซึ่งเป็นลาย limited นะคะมาวางขายช่วงแต่ช่วง สิ้นปีที่แล้วแต่ในไทยเราเนี่ยก็นำเข้ามาประมาณช่วงต้นปีเนาะ มันจะมีสามสีด้วยกันเป็นสีแดงแบบนี้นะคะสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวสามสีนะคะกลิ่นที่ประเทศไทยเรานำเข้ามาเนี่ยก็จะมี Gris Dior Holy Peony แล้วก็ Lucky ค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นเมืองนอกอย่างเงี้ยเขาจะมี Oud Ispahan ด้วยโนซึ่ง มันก็จะมีความเก๋ไก๋กว่าที่มีให้เลือกหลายกลิ่นแต่คิดว่าในไทย Oud Ispahan อย่างเงี้ยคนอาจจะไม่ได้ชอบอะไรมากมายอะไรเงี้ยก็เลยเอามาแค่สามกลิ่นนี้ที่คิดว่าน่าจะใช้ง่ายนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะคะ เปิดมานะคะ นี่ เราก็จะเจอกับคำว่า Christian Dior Paris นะคะหรือที่เมื่อกี้ตกไปคือน้องสองคนนี้เนาะด้านหลังเขาก็จะมีเขียนว่า Christian Dior Paris เหมือนเดิมนะคะ ในซองนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะจริงๆอ่ะก็คือเป็นซองสำหรับเราขอการ์ดเขาโน้ตเราขอการ์ดเขาใส่ได้แต่อันนี้เขาก็ใส่เป็นตัวสลิปใบเสร็จมาให้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นสลิปใบเสร็จที่แตกต่างจากเคาน์เตอร์ของ Dior Cosmetic ทั่วไปเนอะเพราะว่าใบเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ พอเปิดกล่องมานะคะ เราก็จะเจอกับกล่องน้ำหอมอันแท้จริงของเรา กลิ่นที่เบสเลือกมาเนี่ยเป็นกลิ่น Gris Dior นะคะ เนื่องจากเบสอะไม่ค่อยชอบกลิ่น Holy Peony แล้วก็รู้สึกว่ากลิ่น Lucky เนี่ยมีความใสเกินไปสำหรับเรา ก็เลยเลือกเป็น Gris Dior มา กล่องเขาก็จะมีความลวดลาย สีประจำของ Gris Dior จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ พอเปิดออกมาปุ๊บ ก็จะมีน้องขวดน้ำหอมอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งน้ำหอมของเขาเนี่ยคุณผู้ชมก็ไม่ได้เป็นขวดที่ผิดแปลกพิสดารอะไรไป ก็คือจะขวดเหมือนกับที่เขาวางขายปกติทั่วไป จะต่างคือต่างแค่กล่องเนาะที่มันเป็นลาย limited และซึ่งแค่นี้ก็มากพอที่จะทำให้คนแบบไปจับจองแย่งชิงกัน แล้วก็หาซื้อแล้ว อันเนี้ยเบสโชคดีตรงที่ว่าเบสอะจองไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเข้าไปเอาทำให้ก็คือยังมีสินค้าอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาพูดเรื่องกลิ่นกันเนอะคุณผู้ชมขอดูของให้คุณผู้ชมดูของด้านในก่อน เปิดมานะคะจะมีซองสีขาวแบบนี้เป็นถุงผ้านะคะ ถุงผ้าก็จะเขียนว่า Christian Dior Paris เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเชือกสีเทา ซึ่งชื่อน้ำหอมอันนี้ค่ะคุณผู้ชม มันชื่อ มันชื่อ มันชื่อแปลว่าอะไร มันชื่อว่า Gris Dior นะคะ Gris เป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าสีเทานะคะ เป็นสีเทาของแบรนด์ Dior ซึ่งก็คือเป็นสีเทาอันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครเป็นแฟน Dior เนี่ย นอกจากอะไรตัว De Jouy เนี่ย ทุกคนก็จะรู้ว่าสีเทาของ Dior เป็นเฉดสีที่เขา mix ขึ้นมาใหม่ ไม่ได้เป็นสีเทาแบบคุ้นๆที่เราคุ้นกันเนอะมันก็จะมีความเป็น metallic นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้มันมีมิติมากขึ้น แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขารังสรรค์น้ำหอมตัวนี้ขึ้นมาค่ะ พอเสร็จจากซองใหญ่ปุ๊บ เราก็จะมีน้องซองน้อยคนนี้ที่ก็มี Christian Dior Paris เหมือนเดิมนะคะ ข้างในก็จะมีเป็นน้ำหอมที่เป็น complimentary นะคะที่เราได้แถมมา เบสเลือกเป็นกลิ่นบาลาโซวากับสไปรท์เบนมานะคะสองอัน พอเปิดออกมาปุ๊บปุ๊บ ข้างในมันก็จะเป็นขวดน้อยๆแบบนี้ อันนี้บาลาโซวาแอบใช้ไปแล้วนะคุณผู้ชมมันแต่จริงๆสีเขาก็อ่อนๆค่ะ ไม่รู้เรื่องหรอก อันนี้เป็นสไปรท์เบนนะคะอันเนี้ยเราอยากให้คุณผู้ชมดูนิดนึงว่าเขาเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย ขวดใหญ่อะรายละเอียดเป็นยังไงขวดเล็กเป็นอย่างนั้นเลยคุณผู้ชมดูสิ ฝาข้างบนนู่นนั่นนี่ทุกอย่างแบบเหมือนกันเป๊ะเลยอันนี้คือความเก๋แบบเก๋มากคือเขาใส่ใจจริงๆอะเนาะคุณผู้ชมเราก็ต้องยอมเขานะจุดนี้นะคะ เอาเรามาพูดถึงตัวน้ำหอม Gris Dior ดีกว่านะคะ น้ำหอม Gris Dior เนี่ยเขาคิดขึ้นมาในเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีที่มองเซียคริสเตียน Dior ค่ะก่อตั้งห้องเสื้อคริสเตียน Dior ขึ้นมาเมื่อปี สองพันสิบแปด นะคะ คนที่รังสรรค์น้ำหอมอันนี้คือเป็นวองฟองซัวเดอมาร์ชนะคะ ก็คนเดิมที่รังสรรค์น้ำหอมอีกมากมายหลายกลิ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดมกลิ่นกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง หัวสเปรย์เขาดีมาก โอ้ นอกจากหัวสเปรย์ที่ดีมากคุณผู้ชม อันเนี้ยไม่บอกไม่ได้ ทุกคนเห็นแพ็กเกจมันธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ฝามันเป็น magnet มันเป็นแบบแม่เหล็กนะคุณผู้ชมเนี่ยดูนะ คุณผู้ชมดูนะ เขามีความดูด ตายนะ คือจะใส่ยังไงก็ไม่มีความหลุด หรือเปล่า ไม่กล้า คุณผู้ชม ไม่กล้าถืออย่างนี้แล้วคุณผู้ชมดูเอาเป็นว่าอย่าลองนะคะ อย่าหาทำ แค่รู้ว่าเขามีความเก๋ว่าอ่ะเป็น magnet อย่างนี้ โอ้ เก๋ไก๋อ่ะ ลืมพูดเรื่องกลิ่นเลย กลิ่นเป็นกลิ่นที่แปลกนะ <laughs> คุณผู้ชม มันเป็นกลิ่นที่มีความ woody แล้วก็มีความ floral นิดๆที่ไม่จ๋า เดี๋ยวดูส่วนผสมแป๊บหนึ่งได้ไหมคุณผู้ชม คือ กลิ่นพอกลิ่นมันแปลกปุ๊บอะเราก็จะมีความเบลอๆกับกลิ่นนิดนึง โอเคค่ะคุณผู้ชม กลิ่นเขาหลักๆที่เขาใช้เนี่ย เขามีสามกลิ่นด้วยกัน ก็คือเป็นกลิ่นของ oakmoss ซึ่งเป็นยางจากต้นยี่หร่าเนอะ rose กุหลาบ แล้วก็ patchouli ซึ่งน้ำหอมอันนี้เขาไม่ได้ออกแบบเป็น pyramid note อย่างที่เราคุ้นเคยกันที่เป็น top note middle note แล้วก็ base note อันนี้คือมีโน้ตเดียวเลย ก็คือกลิ่นที่เราได้กลิ่นนะกลิ่นแรกจะเป็นกลิ่นที่ติดตัวเราไปทั้งวัน อันนี้ก็ทำให้เราเลือกง่ายขึ้นเนอะ กลิ่นมันมีความ woody green green นิดนึงค่ะคุณผู้ชม ด้วยความที่เขาบอกว่ามี rose ปุ๊บ เรา ไม่ได้รู้สึกถึงความ rose จ๋าขนาดนั้นไม่ได้ rose แบบ Miss Dior Rose Roses หรือว่าตัวอื่นๆ มันมีความ rose แค่เป็นกลิ่นอุ่นๆเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลิ่นอื่นที่เขาใส่เข้ามามีทั้งเบอร์กามอต หรอ ก็ได้อะมีเหรอ อ่ะเขาบอกว่ามีก็มีนะคะ แต่ เนื่องด้วยจมูกของ เบสดมแล้วไม่ได้รู้สึกถึงเบอร์กามอตขนาดนั้นที่เราคุ้นชินเนาะ แล้วก็จะมี amber cedar sandalwood โอเค amber กับ sandalwood เรา ซื้อเลย เพราะอย่างที่เบสบอกกลิ่นมันมีความ woody อุ่นๆเนาะ มันก็คือ amber กับ sandalwood ที่ให้ความเหมือนแบบลึกลับน่าค้นหาเข้ามาในตัวนี้ทำให้กลิ่นมีมิติมากขึ้น ซึ่ง ต้องบอกตามตรงเลยคุณผู้ชมว่ากลิ่นเนี้ยพอดมปุ๊บอะตั้งแต่ครั้งแรกที่เราไปดมที่ร้านก่อนจะตัดสินใจซื้ออะค่ะ มันเป็นกลิ่นที่ดมปุ๊บแล้วรู้เลยว่าแปลกเป็นเอกลักษณ์ และสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราเป็นก็คือเราอะอยากดมกลิ่นนี้บ่อยๆ ถ้าเกิดเทียบมีคนฉีดน้ำหอมกลิ่นเนี้ยแล้วเดินมาผ่านเราอย่างเงี้ยแล้วเราได้กลิ่นอะเราคงอยากจะเดินไปคุยกับเขาแล้วเพื่อไม่ได้อยากจะคุยเพราะแบบอยากรู้จักนะเพื่อจะได้กลิ่นน้ำหอมเนี้ย ได้อีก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 มันแบบ น่าค้นหาคุณผู้ชมกลิ่นมันแบบ มีมิติที่แปลกมากคิดว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดใครซื้อไปอ่ะก็คือฉีดไม่น่าซ้ำใครแต่ด้วยความที่มันไม่ซ้ำและกลิ่นมันเป็นเอกลักษณ์มากค่ะคุณผู้ชม เบสคิดว่าด้วยประเทศไทยเรามีอากาศที่ ร้อนมากๆแบบเนี้ยตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับทุกคนในทุกไลฟ์สไตล์เนอะถ้าเกิดอยู่ในห้องแอร์หรือว่าอะไปงานกลางคืนอย่างเงี้ยไปงานเลี้ยงแปลว่ากลิ่นตัวเนี้ยเกิดเจิดปัง ครบ มันไม่ต้องหรูหราไม่ต้องหวือหวามากแต่มันคือมีความสง่างามมีความลึกลับน่าค้นหาอยู่ในตัวกลิ่นนี้ แต่ถ้าเกิดสมมติเราจะฉีดใน daily life ไปเรียนไปทำงานหรือว่า วันปกติที่เราจะต้องแบบ เจอแดดเจออากาศร้อนๆอะไรเงี้ยแบบกลิ่นเนี้ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับทุกคนนะคะ ก็สิ่งสุดท้ายที่เบสอยากฝากไว้โนว่าถ้าเกิดสมมติ ใครดูคลิปนี้แล้วหรือว่าอ่านหรือว่าเห็นอะไรอย่างเงี้ย และอยากได้กลิ่นนี้ แนะนำให้ไปลองดมก่อน ที่บูติกไอคอนสยามนะคะหรือว่าที่เคาน์เตอร์สยามพารากอนก็ได้ในไทยมีมีขายสองที่นะคะ อย่ากดแบบซื้อเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติมันซื้อมาเลยแล้วแบบกลิ่นผิดหวังใช้ไม่ได้ไม่เข้ากับผิวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันจะ น่าเสียดายเงินเนาะคุณผู้ชม ส่วนถ้าเกิดสมมติใครอยากได้ลาย Toile de Jouy ที่เป็นลาย limited กล่องแบบนี้ แล้วก็คือน้องติดมาเลยคุณผู้ชม เป็นลาย limited กล่องแบบนี้นะคะก็ที่เคาน์เตอร์สยามพารากอนอ่ะเบนไม่แน่ใจนะคะแต่ที่บูติกไอคอนสยามอะค่ะหมดแล้วนะคะ แต่เบนเห็นว่าใน Official Website ของ Dior แล้วก็ใน ไลน์ Official เนี่ยน่าจะยังสามารถสั่งซื้อได้เนอะแต่ก็ย้ำคำเดิมนะคุณผู้ชมอย่า ซื้อแบบไม่ดม ถ้าเกิดจะซื้อแบบไม่ดมนะคุณผู้ชมซื้อ Lucky Lucky เป็นกลิ่นที่จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ทุกคนฉีดได้ทุกโอกาสเหมาะกับอากาศร้อนคนไทยแต่ถ้าเกิดจะซื้อ Gris Dior ดมก่อนนะคะคุณผู้ชมอันนี้ขอจริงๆนะ ก็วันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะยังไงถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ลาแล้วนะคะพบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ